เสียงเครื่องยนต์ดับลงตรงหน้าบ้านสองชั้นสไตล์โมเดิร์นที่เธอไม่คุ้นตา นี่เหรอบ้านใหม่ของเรา เมษาพึมพำเบาๆพลางก้มมองแหวนแต่งงานบนนิ้ว เครื่องเตือนใจว่าชีวิตของเธอจะไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป เมื่อเธอเดินเข้าไปในบ้านเสียงส้นรองเท้า ดังแผ่วบนพื้นกระเบื้องสะอาดสะอ้าน ก่อนจะเห็นหญิงวัยกลางคนแต่งกายเรียบหรูยืนอยู่กลางห้องรับแขก ด้วยสายตาที่ทั้งเย็นชาและคมกริบ ยินดีต้อนรับสะใภ้คนใหม่ของบ้านนี้ น้ำเสียงของคุณหญิงรัตนาไม่ได้มีแม้เศษเสี้ยวของความอบอุ่น เมษาก้มศีรษะทันที สวัสดีค่ะคุณแม่ แต่แทนที่อีกฝ่ายจะตอบรับกลับเป็นการมองตั้งแต่หัวจรดเท้าแล้วพูดเรียบๆว่า แต่งงานยังไม่ถึงอาทิตย์แต่แต่งตัวมาซะสั้นสะใภ้บ้านนี้ไม่ต้องโชว์มากก็ได้ คำพูดนั้นทำให้บรรยากาศในห้องเย็นเยือกขึ้นทันที ความตึงเครียดระหว่างแม่ผัวกับสะใภ้เริ่มก่อตัวตั้งแต่วินาทีแรกที่พบกัน ไม่นานธันวาสามีของเธอก็เดินเข้ามายิ้มกว้าง แม่ครับเมษาทำกับข้าวเก่งนะครับเดี๋ยวผมให้เธอช่วยในครัว แต่ก่อนที่เขาจะพูดจบคุณหญิงรัตนาก็ตัดบทเสียงเฉียบ ครัวนี้ไม่ต้องช่วยหรอกเจ้าแม่บ้านเขามีหน้าที่อยู่แล้วสะใภ้ควรเรียนรู้เรื่องมารยาทในบ้านก่อน เมษากลืนคำพูดที่กำลังจะออกมาแล้วได้แต่ยิ้มฝืนๆหัวใจของเธอสั่นสะเทือนนี่หรือคือจุดเริ่มต้นของชีวิตคู่ในฝัน คืนแรกในบ้านนั้นเธอนอนมองเพดานด้วยแววตาเหนื่อยล้าคำพูดของแม่ผัวยังวงเวียนอยู่ในหัว แต่เธอก็ให้คำมั่นกับตัวเอง ฉันจะไม่ยอมแพ้ศึกนี้ฉันจะยืนให้ได้ในบ้านหลังนี้เช้าวันใหม่ แสงแดดลอดผ่านม่านสีขาวเข้ามาในห้องเมษาลุกขึ้นแต่เช้าด้วยความตั้งใจแน่วแน่วันนี้เธอจะลองเข้าครัวเพื่อทำอาหารเช้าให้ทุกคนในบ้าน บ้านนี้อยู่ร่วมกันต้องเริ่มด้วยน้ำใจเธอบอกตัวเองพลางหยิบผ้ากันเปื้อนขึ้นมาผูกเอว กลิ่นหอมของข้าวต้มหมูสับและไข่เจียวฟูๆลอยอบอวลอยู่ทั่วครัวเสียงช้อนกระทบหม้อเบาๆทำให้แม่บ้านที่ยืนมองอยู่ถึงกับอ้าปากค้าง คุณมาเสาระวังเถอะค่ะถ้าคุณหญิงรู้ว่าเข้าครัวอาจจะไม่พอใจ แต่ยังไม่ทันที่เธอจะพูดจบเสียงรองเท้าส้นสูงก็ดังตึกตึกตึกเข้ามาใกล้ขึ้นเรื่อยๆฉันว่าแล้วเชียวเสียงคุณหญิงรัตนาลอยมาตามลมก่อนเจ้าตัวจะปรากฏที่ประตูครัวพร้อมสีหน้าเย็นชา ใครบอกว่าสะใภ้บ้านนี้ต้องลงมือทำอาหารเอง เมษาหยุดมือที่กำลังขนหม้อขมวดคิ้วเล็กน้อยก่อนเอ่ยอย่างสุภาพ หนูแค่อยากช่วยค่ะคุณแม่เห็นแม่บ้านยุ่งเลย อย่าอ้างเลยเจ้าบ้านนี้มีกฎมีระเบียบอยากเป็นแม่บ้านก็ไม่ต้องแต่งเข้าบ้านนี้หรอก คำพูดนั้นเหมือนมีดกรีดหัวใจเมษาก้มหน้าไม่กล้าเถียงแม้ความจริงเธอเพียงอยากทำสิ่งดีๆแต่สายตาของคุณหญิงที่เต็มไปด้วยอคติกลับมองว่าเธอคือผู้หญิงที่ไม่คู่ควรกับลูกชายของตน ธันวาเดินลงมาพอดีเห็นบรรยากาศในครัวตึงเครียดก็รีบเข้ามาแม่ครับเมษาแค่อยากทำให้ทุกคนกินไม่ได้ตั้งใจจะล่วงเกินนะครับ แม่ไม่ได้ว่าอะไรหรอกลูกแค่เตือนให้จำไว้บ้านนี้ใครควรรู้ที่ของตัวเอง หลังจากนั้นทั้งโต๊ะอาหารเงียบสนิทไม่มีใครพูดอะไรนอกจากเสียงช้อนกระทบจานเบาๆแต่ในใจของเมษากลับร้อนรุ่ม ไม่ใช่เพราะคำพูดของแม่ผัวเพียงอย่างเดียวแต่เพราะแววตาของสามีที่ดูเหมือนลังเลจะอยู่ข้างเธอ ถ้าเธอไม่สู้วันนี้วันหน้าเธอจะไม่มีที่ยืนในบ้านนี้แน่ เธอเงยหน้าขึ้นอีกครั้งพร้อมคำมั่นในใจ ศึกนี้เพิ่งเริ่มเท่านั้น หลังจากเหตุการณ์ในครัววันนั้นเมษาพยายามทำทุกอย่างให้เรียบร้อยที่สุด ทั้งช่วยแม่บ้านจัดดอกไม้ดูแลสวนและคอยพูดกับคุณหญิงด้วยความสุภาพทุกคำ แต่ไม่ว่าจะทำดีแค่ไหนเธอก็ยังรู้สึกได้ ว่าสายตาของแม่ผัวไม่เคยอ่อนลงเลยแม้แต่นิดเดียว เย็นวันหนึ่งระหว่างที่ธันวายังไม่กลับจากทำงานคุณหญิงรัตนาเรียกเธอมานั่งที่ห้องรับแขก โต๊ะชาเคลือบเงาวับวาวเหมือนบรรยากาศในบ้านเย็นชาและเต็มไปด้วยกฎเกณฑ์ เมษาแม่อยากคุยเรื่องงานของลูกหน่อย ค่ะคุณแม่ แม่ได้ยินมาว่าเธอยังทำงานอยู่ที่บริษัทเก่า ข้าหนูยังทำอยู่ข้าเพราะอยากช่วยแบ่งเบาภาระของธันวา คุณหญิงหัวเราะในลำคอสะใภ้ของบ้านนี้ไม่ต้องทำงานหรอกเจ้าหน้าที่ของเธอคือดูแลบ้านนี้และเตรียมตัวเป็นแม่ของหลานเท่านั้น เมษาชะงักแต่หนูรักงานที่ทำข้าหนูไม่ได้คิดจะละเลยครอบครัว รักงานมากกว่ารักบ้านเหรอ เสียงของคุณหญิงแผ่วแต่คมกริบท่านว่าแต่งงานกับเธอเพราะอยากได้ภรรยาไม่ใช่พนักงานบริษัท คำพูดนั้นทำให้หัวใจของเมษาไหววูบเธอพยายามกลั้นน้ำตาแต่ไม่อาจกลืนความอัดอั้นได้อีกต่อไป คุณแม่อาจจะไม่ชอบหนูแต่หนูไม่เคยคิดแข่งกับใครหนูแค่อยากมีตัวตนในแบบของตัวเองค่ะ เสียงในห้องเงียบกริบมีเพียงเสียงนาฬิกาเดินช้าๆก่อนคุณหญิงจะพูดขึ้นเรียบๆถ้าเธอยังยืนยันจะทำงานก็อย่าหวังว่าแม่จะยอมรับเธอเป็นลูกสะใภ้ของบ้านนี้ คำขาดนั้นเหมือนสายฟ้าฟาดกลางใจเมษาก้มหน้ามือสั่นเท้าแต่แววตากลับเด็ดเดี่ยว หนูอาจไม่ใช่สะใภ้ในฝันของคุณแม่แต่หนูจะไม่ยอมให้ใครมาตัดสินคุณค่าของหนูเพียงเพราะหนูเป็นผู้หญิงค่ะ ทันใดนั้นเสียงประตูบ้านเปิดออกปัง ธันวาเดินเข้ามาพอดี มองเห็นภาพภรรยาและแม่จ้องกันเงียบงัน บรรยากาศหนาหนักราวพายุที่กำลังจะถาโถมใส่ทุกคนในบ้านหลังนี้ นี่มันเกิดอะไรขึ้นกันแน่เขาถามเสียงเข้ม บรรยากาศในห้องรับแขกเย็นเฉียบเสียงของนาฬิกายังคงเดินช้าๆเหมือนกำลังนับถอยหลังสู่เหตุการณ์ที่ไม่มีใครอยากให้เกิด ธันวามองหน้าทั้งแม่และภรรยาอย่างสับสน แม่ครับเมษาเกิดอะไรขึ้น คุณหญิงรัตนาเชิดหน้าก็ไม่มีอะไรแม่แค่พูดเตือนสะใภ้ของแม่ว่าคนเป็นภรรยาควรรู้หน้าที่ของตัวเองไม่ใช่มัวแต่เอาเวลาไปทำงาน เมษาหันมามองสามีน้ำตาคลอหนูไม่ได้ตั้งใจขัดคำคุณแม่ค่ะหนูแค่อยากทำในสิ่งที่หนูรักและอยากช่วยคุณด้วย ธันวาเงียบไปครู่หนึ่งแต่สิ่งที่เขาพูดออกมากลับเป็นคำที่แทงใจเมษาอย่างจัง แม่พูดก็มีเหตุผลนะเมษาบางทีเธออาจจะลองพักงานสักพักก่อนดีไหม เมษาชะงักหัวใจเหมือนหยุดเต้นธันวาเธอก็คิดเหมือนคุณแม่เหรอ ผมไม่ได้หมายความแบบนั้นแต่ พอเธอธันวาเสียงคุณหญิงแทรกขึ้นแม่พูดเพราะหวังดีอย่าปล่อยให้มีมาเถียงแม่ต่อหน้าอีก คำพูดนั้นคือฟางเส้นสุดท้ายที่ทำให้เมษาไม่อาจทนได้อีกต่อไป เธอสูดหายใจลึกก่อนเอ่ยเสียงสั่นแต่มั่นคง หนูพยายามแล้วค่ะคุณแม่พยายามเป็นสะใภ้ที่ดีไม่เคยขัดไม่เคยโต้ แต่ถ้าการเป็นคนดีต้องแลกกับการไม่มีศักดิ์ศรีหนูคงทำไม่ได้อีกต่อไป เธอหันไปมองสามีธันวาถ้าความรักของเราต้องมีเงื่อนไขว่าฉัน ต้องยอมทุกอย่าง เพื่อให้แม่คุณพอใจงั้นบางทีเราอาจไม่เหมาะกันจริงๆธันวานิ่งงันดวงตาสั่นไหวส่วนคุณหญิงรัตนาเคร่งแต่ไม่พูดอะไรอีก เมษาลุกขึ้นถอดแหวนแต่งงานออกจากนิ้ววางบนโต๊ะกระจกเบาๆเสียงกระทบแผ่วๆแต่กลับดังก้องในหัวของทุกคน ขอบคุณสำหรับทุกอย่างค่ะหนูอาจไม่ใช่สะใภ้ที่ดีแต่หนูจะไม่ยอมเป็นผู้หญิงที่ไม่มีตัวตน เธอเดินออกจากบ้านหลังนั้นไปช้าๆท่ามกลางสายฝนที่เริ่มโปรยปราย เหมือนฟ้ากำลังร้องไห้ให้กับรักที่ไม่อาจอยู่ท่ามกลางความเกลียดชังได้ ธันวายืนมองตามภาพมีที่เดินจากไปเลือนหายไปในม่านฝน ขณะที่คุณหญิงรัตนาเม้มปากแน่น และในแววตานั้นมีบางอย่างที่เริ่มคลายลงทีละน้อย บางทีเธอก็รู้ดีว่าผู้หญิงคนนั้นไม่ใช่คนผิด